ยิงจุดโทษ แม่
อั่งเปา ฟังแม่อธิบายก่อนนะลูก อั่งเปา อั่งเปาเฮ้ย อั่งเปา อั่งเปา อั่งเปาฟังแม่ก่อนนะลูก
แม่นอกใจพ่อทำไม
อั่งเปา มันไม่ใช่แบบนั้นนะลูก ลูกกำลังเข้าใจแม่ผิด คือแม่กับผู้ชายคนนั้นเป็นเพื่อนกันลูก
แม่อย่าโกหกผมเลยถึงผมจะเป็นเด็กผมก็ดูออกว่าแม่กับผู้ชายคนนั้นเป็นอะไรมากกว่าเพื่อน
อั่งเปา แม่ขอโทษลูก แต่ลูกอย่าบอกเรื่องนี้พ่อเขารู้ได้ไหมลูกคงไม่อยากให้ครอบครัวของเราแตกแยกใช่ไหมลูก
แล้วแม่ทำแบบนี้ทำไม
แม่ก็แค่เหงาอ่ะลูก พ่อของลูกอ่ะเขาทำแต่งานไม่มีเวลามาสนใจแม่เลยอ่ะแม่ก็เลยทำเรื่องที่ผิดพลาดลงไปแต่แม่สัญญานะว่าแม่จะกลับไปเลิกกับผู้ชายคนนั้นแล้วก็กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิมแต่ลูกต้องเก็บเรื่องนี้ไปเป็นความลับนะลูกนะลูก
เอ้า <laughs> เป็นไงบ้างลูก วันนี้เตะบอลมาสนุกไหม
เออคือว่า
อั่งเปาลูก อั่งเปารีบไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่านะลูกไปไป
กี้ ผมยังคุยกับลูกไม่เสร็จเลยอ่ะ จะรีบไปไหน
ค่อยคุยก็ได้ค่ะอุ้ยไปลูกไปเข้าบ้านกัน นี่ อั่งเปา เมื่อกี้ลูกจะทำอะไรอ่ะลูกจะพูดอะไรกับพ่อ
ผมไม่อยากโกหกพ่อ
อั่งเปาแม่บอกเลยใช่ไหมว่าพ่อจะรู้เรื่องนี้ไม่ได้ถ้าพ่อรู้นะครอบครัวเราแตกแยกแน่ๆหรือลูกอยากให้ครอบครัวเราแตกแยกเอาสิ หนูอยากบอกพ่อหนูไปบอกพ่อเลย แต่ว่าถ้าพ่อรู้เนี่ยแม่ก็ไม่รับประกันนะว่าเราจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกได้อีกหรือเปล่าอ่ะ
งั้นไม่ต้องสัญญาว่าแม่จะไม่ยุ่งกับผู้ชายคนนั้นอีกและผมก็จะสัญญาว่าผมจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับตลอดไป
จ้ะ แม่สัญญาว่าแม่จะไม่นอกใจพ่ออีกโอเคไหม อุ้ยคะ วันนี้คิวคุณพาลูกไปซ้อมนะคะ
อ๋อครับผมจำได้
อ่างเปาไปกับพ่อเนี่ยอย่าดื้อรู้ไหม แล้วก็อย่าลืมที่เราตกลงกันไว้นะลูก
เอ๊ะแม่ลูกคู่นี้เนี่ยตกลงอะไรกันน่ะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะอุ้ย
อ๋อ ถ้างั้นเนี่ย พ่อว่าเราไปกันเถอะลูกไป
เดี๋ยวก่อนค่ะอุ้ย
ครับ
ฉันขอเงินไว้ซื้อกระเป๋าใบใหม่หน่อยได้ไหมคะ กระเป๋าที่คุณให้ฉันในวันเกิดอะค่ะ พอดีมันขาดแล้วอะค่ะ
อ๋อ ได้สิครับ นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ อุ้ยรีบไปเถอะค่ะ
ไปลูกไป อั่งเปา ลูกเป็นอะไรของลูกอ่ะ พ่อเห็นแปลกๆแต่เมื่อวานแล้วนะ
เปล่าครับ
เปล่าได้ไง พ่อดูออกนะ ไหน เราสัญญาอะไรกันไว้ ว่ามีอะไรอ่ะจะต้องบอกกันไง
งั้นผมขอถามอะไรพ่อหน่อยได้ไหมครับ ว่าต้องเลือกสิ่งที่ถูกต้อง แต่อาจจะทำให้เราเสียใจ กับโกหก แต่เราอาจจะไม่เสียใจ พ่อจะเลือกอะไรครับ
อั่งเปาลูกแน่ใจเหรอว่าการโกหกเนี่ยจะไม่ทำให้เราเสียใจ แต่ถ้าเป็นพ่อนะ พ่อจะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้ว่าเราอาจจะเสียใจบ้างก็ตามแต่ยังไงอ่ะมันก็คือสิ่งที่ถูกต้อง
คิดถึงจังเลยค่ะ
แหม ผมเนี่ยก็คิดถึงคุณเหมือนกันนั่นแหละ
งั้นเราขึ้นข้างบนกันดีกว่าไหมคะ
เออ เดี๋ยวก่อนสิ อย่าเพิ่งรีบขึ้นไปหน่อยเลย แล้วไอ้สิ่งที่ผมขอเอาไว้เนี่ยมันได้หรือเปล่า
ได้สิคะ
โห ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมสัญญานะว่าผมเนี่ย จะรีบหามาคืนไวๆ
สำหรับเบเนี่ย มากกว่านี้ กี้ก็ให้ได้ค่ะ
อืม อย่างนี้นี่ต้องให้รางวัลสักหน่อยแล้วล่ะ
กี้
อุ้ย ไปไป
พ่อครับ แม่มีคนอื่นครับ
อะไรนะ นี่ลูกพูดจริงเหรอ
ครับ
<laughs> กี้ ไหนคุณบอกว่าลูกกับผัวคุณไม่อยู่ไง
อุ้ยคะคุณฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ คือมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ
กี้ คุณเลิกโกหกผมไปแล้วกี้ ลูกบอกความจริงผมหมดแล้ว ทำไมคุณถึงทำกับผมแบบนี้ ทำไมคุณทำกับผมกับลูกแบบนี้
อ่างเปา นี่ลูกบอกพ่อเหรอไหนบอกว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไงลูก
ก็แม่ผิดสัญญาก่อนนี่ แม่บอกแม่จะไม่ทำแต่แม่ก็ทำ
ฮัลโหลค่ะเบ วันนี้ลูกกับสามีฉันเนี่ยไม่อยู่บ้านนะคะถ้าคุณอยากมาหาฉันเนี่ยมาได้เลยนะคะ จริงเหรอคะ รีบมานะคะฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกัน
อย่าโทษลูกเลยกี้ โทษตัวเองดีกว่าที่ไม่รู้จักพอ ลูกแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณเองต่างหากที่เป็นคนผิดอ่ะ
อุ้ยคะฉันขอโทษนะคะยกโทษให้ฉันเถอะนะคะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ผมไม่เหลือความไว้ใจ ให้กับคำพูดของคุณอีกต่อไปแล้วกี้ ผมขอโทษนะ เราหย่ากันเถอะ
ไม่ได้นะคะอุ้ยหย่าไม่ได้นะคะแล้วครอบครัวของเราล่ะคะแล้วลูกของเราล่ะคะ
คุณยังมีหน้ามาอ้างเรื่องครอบครัวอีกเหรอกี้ คุณทำถึงขนาดนี้เนี่ย คุณรู้เลยนะกี้ ครอบครัวเรามันพัง มันไม่ได้เป็นเพราะผม แต่มันเป็นเพราะคุณไง
อุ้ยคะฉันขอโทษค่ะคุณอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ
ในเมื่อคุณรักมันมากเลย ผมก็จะปล่อยให้คุณไปอยู่กับมัน แต่ขอให้มันรักคุณจริงกันแล้วกัน แต่ผมเห็นแก่คุณเนี่ย ที่เป็นแม่ของลูกผม ผมจะไม่ฟ้องคุณกับชู้ของคุณ แต่ผมขอให้คุณเนี่ย เก็บข้าวเก็บของ และก็ออกไปจากบ้านผมซะ และอย่าให้ผมเห็นหน้าของคุณอีก
อุ้ยคะแล้วลูกล่ะคะ ลูกจะอยู่ยังไง
อั่งเปา พ่อรู้นะ ว่าลูกโตพอที่จะรู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น พ่อจะให้สิทธิ์ลูกเป็นคนเลือกว่า ลูกจะอยู่กับพ่อหรือกับแม่
ผมจะอยู่กับพ่อครับ
อ่างเปา
ได้ยินชัดแล้วนะกี้ ถ้าได้ยินแล้วเนี่ย ก็เก็บข้าวเก็บของให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมเอกสารการหย่าให้พร้อมด้วย ไปอั่งเปา
เบคะ ฉันขอไปอยู่กับคุณได้ไหม
กี้นี่คุณจะบ้าเหรอขนาดตัวผมผมไม่เอาตัวไม่รอดเลยยังยืมเงินคุณอยู่เลยแล้วคุณคิดว่าผมจะมีปัญญาไปดูแลคุณเหรอ
เบ คุณทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันโดนสามีกับลูกทิ้งไปแล้วอ่ะคุณจะไปทิ้งให้ฉันอีกคนนึงไม่ได้นะ
พอเลยกี้ เอาเป็นว่าตัวใครตัวมันก็แล้วกันผมไม่รู้ด้วยหรอก
เดี๋ยว
เอ้ยอะไรของคุณเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าแกจะทิ้งฉันอ่ะแกก็เอาเงินฉันคืนมา
อย่านะเอามานะเอามานะเว้ย
ไม่ แกอย่าหวังนะว่าฉันเนี่ยจะยอมให้แกหลอกใช้อ่ะถ้าแกจะทิ้งฉันอ่ะแกก็ไปแต่ตัว
เออไม่ง้อก็ได้วะ ในเมื่อผัวไม่เอาเธอแล้วเนี่ย เธอก็ไม่มีปัญญาไปสูบเงินจากมันมาได้แล้วเอาเป็นว่าเธอเนี่ยหมดผลประโยชน์กับฉันแล้วเหมือนกัน ฉันจะไปเกาะคนอื่นกินก็แล้วกันวะ
ไอ้ชั่ว